ปัดซบเชลซีนะครับโอ้โหแซกราบี้นะครับเผยเหตุผลแล้วนะครับที่ตัวเขานะไม่อยากย้ายร่วมทีมสิงโตน้ำเงินคราม
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.
รายงานข่าวจากบิลนะครับสื่อในประเทศเยอรมนีนะครับโอ้โหล่าสุดบอกว่าแซกราบี้นะครับริมเส้นของบาเยิร์นมิวนิกนะครับแสดงท่าทีไม่ต้องการนะที่ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรฟุตบอลเชลซี ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีนะครับตกเป็นตัวเลือกรองของสิงโตน้ำเงินครามในการเสริมแกร่งนะครับตำแหน่งตัวรุกริมเส้นเมื่อมีความเป็นไปได้สูงนะที่พวกเขาน่าจะพลาดได้ตัวราฟินญาสังกัดลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อแข้งบราซิเลียนมีบาร์เซโลนาเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งซึ่งสัญญาฉบับปัจจุบันนะของกราบี้นะกับทัพเสือใต้เนี่ยกำลังจะสิ้นสุดลงนะในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยที่ยังไม่มีความคืบหน้าในสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดภายใต้การเรียกค่าเหนื่อยเนี่ยโอ้โหสูงถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ทว่ารายงานล่าสุดจากบิลนะครับโอ้โหก็ชี้ด้วยนะครับบอกว่ากราบี้นะครับที่เติบโตมาจากคาเดมี่ของอาร์เซนอลนะครับอันเป็นมีสถานะเป็นคู่อริตัวฉกาจของทัพสิงห์บลูทำให้เจ้าตัวน่ะไม่อยากที่จะลงเล่นให้กับทีมของโทมัส ทูเคิลแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้เองก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรายนะครับทางเลือกของสโมสรลำดับถัดไปของกราบี้เมื่อพวกเขาน่ะจ่อที่จะปล่อยตัวราฮีมสเตอร์ลิงซบตักเชลซีที่มีมูลค่าราวถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตร่วมเมืองนะครับจับตาดูสถานการณ์ด้วยเช่นกันเช่นเดียวกับเรอัลมาดริดนะครับโดยคาดว่าแข้งรายนี้น่าจะมีมูลค่าราวๆ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ